บอกว่าเป็นงานสีสันศิลป์ถิ่นลำพูนค่ะ ชวนมาสัมผัสเสน่ห์แสงแห่งวัฒนธรรมผ่านศิลป์ร่วมงานร่วมสมัยนะคะ เพื่อเชื่อมโยงอดีตสู่ปัจจุบันค่ะ
ที่ศาลากลางหลังเก่าจังหวัดลำพูน นายปิยพงษ์ชูวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดงานสีสันศิลป์ถิ่นลำพูน ชวนสัมผัสเสน่ห์แสงแห่งวัฒนธรรม ผ่านศิลป์ร่วมสมัย เชื่อมโยงอดีตสู่ปัจจุบัน โดยมีนายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชน และนักท่องเที่ยวร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ภายในงานค่ะมีการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านทิที่ได้สร้างแบรนด์และภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีความโดดเด่น ด้วยการบอกเล่าเรื่องราวพร้อมกันนี้นะคะ ยังมีการนำชุมชนท่องเที่ยวที่เข้มแข็งพร้อมขาย และการจัดงานในครั้งนี้ได้ใช้ Event Marketing ผนวกเข้ากับเอกลักษณ์ของชุมชน ตอกย้ำภาพลักษณ์ของลำพูนในฐานะเมืองเก่าที่ smart เข้ากับงาน Night Market และ Art and Craft Market เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางด้านเศรษฐกิจให้ชุมชนได้นำเสนอสินค้า และเพิ่มมูลค่าให้กับซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดค่ะ โดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่เป็น High Season จึงมุ่งเน้นการนำเสนอลำพูนยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรม การแสดงดนตรีจากศิลปินที่มีชื่อเสียง การออกร้านสินค้าชุมชนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพ ให้เดินทางมาพักค้าง และกระตุ้นการใช้จ่ายในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ในการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดลำพูนอย่างยั่งยืน โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า 30,000 คน ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 30 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ